กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TF Thai Channel หลังจากที่ผมห่างหายไปนานจากการพักทำ YouTube ไป สอง เดือน วันนี้ก็กลับมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Transformers อีกครั้ง ซึ่งหัวข้อในรอบนี้ผมอยากนำเสนอถึงสิ่งที่เป็นพื้นฐานในโลกของ Transformers สิ่งที่เป็นเสมือนหัวใจหลักสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตของเหล่า Transformers เราจะมาพูดถึงพลังงานบริสุทธิ์ที่เป็นทั้งอาหาร เชื้อเพลิง กระสุน และเลือดเนื้อของเหล่า Transformers Energon Energon เป็นคำเรียกพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติทัดเทียมกับน้ำมันและไฟฟ้าที่พวกเราใช้กัน Energon มีต้นกำเนิดมาจากไพรมัสเทพเจ้าของเหล่า Transformers มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งก๊าซของเหลว และพบเห็นได้มากสุดในรูปแบบคริสตัลแต่กระนั้นมันก็เป็นพลังงานที่ไม่เสถียรหากยังไม่ได้รับการสกัดอย่างถูกวิธี มันก็พร้อมระเบิดได้ตลอดเวลา โดย Energon ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานของ Transformers ที่ใช้ในการกินเป็นอาหาร นั่นหมายความว่าเหล่า Transformers สามารถมีชีวิตอยู่ได้จากการกิน Energon ไม่ใช่แค่นั้น มันยังถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเติมพลังงานให้กับยาน อาวุธรบ กระสุนลำแสงภายในตัว อาวุธที่เกิดจากการแปรสภาพร่างกาย ยารักษา เงินตรา และเลือดเนื้อที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่าง ส่วนใหญ่เรามักพบ Energon ตามสื่อต่างๆ ในรูปแบบของของเหลวสีฟ้า ที่มักสกัดได้จากแร่ Energon ที่อุดมอยู่บนไซเบอร์ทรอน และบางครั้งก็มีการค้นพบ Energon อยู่ตามดาวเคราะห์ต่างๆ ที่เฝ้ารอให้ Transformer เดินทางไปเก็บเกี่ยว ในอีกกรณี พลังงาน Energon ก็อาจได้จากการแปรรูปพลังงานต่างๆ ที่อยู่บนโลกมนุษย์ ที่ปรากฏพบเห็นมาตั้งแต่การ์ตูนยุคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โดยจะเป็นการนำน้ำมันปิโตรเลียม และพลังงานไฟฟ้าจากโรงงาน มากลั่นเข้าสู่กระบวนการแปรสภาพเป็น Energon โดยอาศัยลูกบาศก์คิ้วแบบเปล่าๆ เป็นภาชนะเสมือนถ้วยชาม ในการรองรับน้ำมันกับไฟฟ้า ซึ่งตัวละครที่สามารถสร้างก้อนคิ้วเปล่าๆขึ้นมาได้ ก็คือซาวเวฟที่มักทำหน้าที่ในการสร้างก้อนคิ้วเปล่าขึ้นมา เพื่อให้กองทัพของเขาสามารถนำไปบรรจุพลังงานต่างๆ เข้าไปในก้อนคิ้วได้ เมื่อมีการนำพลังงานใส่เข้าไปในลูกบาศก์ก้อนลูกบาศก์ก็จะทำการแปลงสภาพพลังงานนั้นๆ ให้กลายเป็น Energon cube สำหรับใช้งานได้ในทันที Energon ที่ผ่านการแปรรูปจนสามารถใช้งานได้ จะถูกแปลให้อยู่ในสภาพของก้อนคิ้ว เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บและลำเลียง บนไซเบอร์ทรอน Energon มีอยู่ทุกที่ทำให้เหล่า Transformer ต้องทำการขุดเจาะหาแร่ Energon เพื่อนำมาแปรรูปเป็นพลังงาน โดยส่วนมากมักจะเป็นการแปลงเป็นของเหลวคล้ายน้ำมันในการดื่มกิน ซึ่งสามารถซื้อ Energon กินได้ตามร้านค้าต่างๆ และบาร์สำหรับนั่งดื่ม อย่างร้านแมคคาดาม ที่ที่จะคอยให้บริการ Energon กับชาวไซเบอร์ทรอน หรือในบางจักรวาลอย่าง comic ไอ ดี ดับเบิลยู สองพันห้า Energon ยังถูกแปรรูปให้มีหน้าตาเหมือนกับอาหาร อย่าง Energon Stick รวมทั้งยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำจาก Energon เพื่อใช้ในการดื่มกินอีกด้วย สื่อ Transformer แต่ละสื่อจะมีการเล่าถึง Energon ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักเสมอ การ์ตูน Transformers จี วัน ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ การ์ตูนซีรีส์เรื่องแรกที่เล่าถึงสงครามบนไซเบอร์ทรอนที่กินเวลามายาวนาน พวกออโตบอทจำเป็นต้องเดินทางออกจากไซเบอร์ทรอนผ่านยานอาร์คเพื่อหวังว่าพวกเขาจะสามารถหาแหล่งพลังงานอื่นๆ ในกาแล็กซี่มาทดแทนได้ หลังสงครามไซเบอร์ทรอนได้ผลาญ Energon จนสิ้น และดาวก็ใกล้ที่จะอยู่ไม่ได้ทำให้การต่อสู้ของเหล่าออโตบอทกับดิเซปติคอนถูกย้ายสมรภูมิมายังโลกมนุษย์ ที่ซึ่งมั่งคั่งด้วยพลังงานต่างๆ ที่เหล่า Transformer สามารถแปรสภาพให้กลายเป็น Energon ได้ เหล่าดิเซปติคอนหมายปล้นพลังงานจากมนุษย์ เพื่อนำมาแปลเป็น Energon ให้กับฝ่ายตนเอง ขณะที่ออโตบอทต้องคอยหยุดไม่ให้พวกดิเซปติคอนทำลายมนุษย์และปล้นชิงพลังงานไปใช้ในทางที่ผิด กลายเป็นแก่นเรื่องของ Transformers จี วัน ในบางตอนที่จะเกี่ยวกับสงครามแย่งชิงพลังงาน และวันๆของเหล่าดิเซปติคอนที่คอยคิดแผนชั่วร้ายออกมาป่วนพวกออโตบอทตามภาษาการ์ตูนสำหรับเด็กในอเมริกาที่พวกเขามักจะลงเอยด้วยความพ่ายแพ้แบบเดิมๆเสมอ ในตอนไมโครบอทของ Transformers จี วัน เคยมีเหตุการณ์ที่พวกดิเซปติคอนดื่ม Energon จนเมาแอ๋แล้วสลบเหมือดกันทั้งแก๊งเหมือนกัน ในอีกมุมหนึ่งก็คือการใส่มาเป็นฉากขำขันภายในเรื่อง เพื่อหาทางต่อบทให้ออโตบอทที่ย่อส่วนให้มีขนาดเล็กจิ๋วเข้าไปทำภารกิจในตัวของเมกาทรอนให้ได้ และตอน The Gambler ที่เอเลี่ยนนักพนันในเรื่องจะมีการใช้ Energon เป็นเสมือนเงินตราสำหรับการพนัน ซึ่งเรื่องเงินตราในโลก Transformer ในสื่อยุคหลัง ก็มี comic ไอ ดี ดับเบิลยู สองพันห้า นำเสนอสกุลเงินที่มีชื่อเรียกว่าชานิกมาแทนการใช้ Energon ในการแลกเปลี่ยน เรื่องราวของ Energon ได้ปรากฏต่อในสื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อย่าง Transformers Beast Wars ที่ถูกนับเป็นเหตุการณ์ในอนาคตของชนรุ่นหลังต่อจาก Transformers จี วัน เมื่อเหล่า Maximal ไล่ตามยานของฝ่ายเพเดคอน และทำการข้ามเวลามาตกยังโลกในยุคดึกดำบรรพ์พวกเขาได้พบกับโลกที่อุดมไปด้วยแร่ Energon ดิบในปริมาณมหาศาลที่มากเกินจนเป็นอันตรายต่อร่างกายทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องทำการสแกนร่างของสิ่งมีชีวิตบนโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก แมลง หรือฟอสซิลไดโนเสาร์เพื่อใช้ร่างสิ่งมีชีวิตบนโลกในการรองรับสนามพลัง Energon ที่กระจายอยู่ทั่วทุกที่ ในร่างของสิ่งมีชีวิต พวกแม็กซิมัลและเพเดคอนไม่จำเป็นต้องกิน Energon เสมอไป พวกเขาสามารถล่าสัตว์บนโลก หรือหาพืชพันธุ์บนโลกในยุคนั้นกินเป็นอาหารก็ได้เช่นกัน ในบางครั้งอาหารการกินของเหล่า Transformer อาจไม่จำเป็นต้องพึ่ง Energon เสมอไป เพราะในซีรีส์อย่าง Transformers Animated เคยมีการนำเสนอถึงการดื่มน้ำมันบนโลก โดยไม่ผ่านการแปรสภาพให้กลายเป็น Energon ทำให้สามารถใช้น้ำมันบนโลกทดแทนพลังงาน Energon ได้เช่นกัน ซีรีส์ Transformers Energon ในปี สองพันสี่ ซึ่งคอนเซปต์ของซีรีส์นี้ก็เป็นไปตามชื่อภาค เมื่อ Energon คือแหล่งแร่ที่กระจายอยู่ทั่วจักรวาล หลังจบศึกกับยูนิคอร์นในซีรีส์ Transformers Armada ทั้งออโตบอทกับ Decepticon ก็จับมือเป็นพันธมิตรในการขุดหา Energon เหล่านี้ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อเผ่าพันธุ์ ซึ่งในเรื่องก็ไม่ใช่ว่าใครๆจะสามารถขุดเจาะ Energon ที่ยังเป็นแร่ดิบได้เลย เพราะ Energon ดิบเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมาก เลยจำเป็นต้องพึ่งกลุ่มหุ่นยนต์ประเภทออมนิคอนของฝ่ายออโตบอทในการทำงานด้านนี้ ด้วยความสามารถในการต้านทานต่อสถานะของ Energon ดิบทำให้พวกเขาคอยขุดเจาะ Energon และนำมาแปรรูปเป็นพลังงานที่สามารถใช้งานได้ แน่นอนว่าในฝั่งตัวร้ายอย่างอัลฟาควินเทสซันก็จำเป็นต้องการ Energon เช่นกัน เพื่อหวังชุบชีวิตบ้านเกิดที่ถูกยูนิคอร์นทำลายไป เลยมีกลุ่มสมุนที่เรียกว่าเทอร์คอนคอยทำหน้าที่คล้ายกับออมนิคอนในการแสวงหา Energon และนำมาประเคนให้กับตน ซึ่งในซีรีส์จะมีการเผยลูกเล่นพิเศษของ Energon ในเรื่อง ที่ถูกนำมาแปลเป็นพลังให้กับ Transformer โดยพวกเขาจะอาศัย Energon Star ติดลงบนร่างกาย เพื่อสร้าง Energon Weapon ขึ้นมาใช้ในการต่อสู้ ที่ในของเล่นก็กลายเป็นหนึ่งในจุดขายหลักสำหรับซีรีส์นี้เช่นกัน ในปี สองพันสิบ การมาของสื่อในเครือ Align Continuity ได้มีการเพิ่มเรื่องราวใหม่ของ Energon เข้ามา โดยนำเสนอถึง Energon บริสุทธิ์สีฟ้า ที่ถือกำเนิดขึ้นจากไพรมัสซึ่งกลายเป็นสีหลักของ Energon ที่ใช้ต่อเนื่องมาถึงภาพยนตร์และการ์ตูนในยุคปัจจุบัน แทนที่แบบดั้งเดิมใน จี วัน ที่จะใช้เป็นสีชมพู อีกทั้งยังมีพลังงานความมืดที่เป็นขั้วตรงข้ามกับ Energon บริสุทธิ์ที่เรียกว่า Dark Energon Energon แห่งความมืดที่เล่าขานว่าเป็นเลือดของยูนิคอร์นที่กระจัดกระจายอยู่ตามดาวต่างๆ ตั้งแต่สมัยปฐมกาลด้วยความที่มีอยู่น้อยนิดและหายาก เลยกลายเป็นวัตถุอันตรายที่ไม่ควรมีผู้ใดเข้าไปแตะต้อง หากแต่เมกาทรอนที่กระหายในอำนาจได้บุกเข้าไปยังสถานีอวกาศเหนือวงโคจรไซเบอร์ทรอน แล้วทำการชิง Dark Energon มา เพื่อนำ Dark Energon ปล่อยเข้าสู่แกนกลางของไซเบอร์ทรอนจนทำให้ไซเบอร์ทรอนเป็นพิษอาศัยอยู่ไม่ได้ อีกทั้ง Dark Energon ยังมีความสามารถในการคืนชีพคนตายให้กลายเป็นซอมบี้เทอร์คอนผู้น่ากลัว ในซีรีส์ Transformers Prime ได้มีการอธิบายถึงสรรพคุณของ Energon ให้ผู้ชมเข้าใจได้อย่างง่ายที่สุด โดยสตาร์สกรีมที่ทำการร่วมมือกับไซรัสได้อธิบายถึงสรรพคุณของ Energon ว่าเป็นทั้งเชื้อเพลิง กระสุน และเลือดเนื้อที่ไหลเวียนอยู่ภายในตัวของชาวไซเบอร์ทรอนทุกคน กระสุนลำแสงที่ยิงออกมาจากในตัวของ Transformer แต่ละตัว ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Energon เช่นกัน ทำให้ไซรัสสามารถใช้ Energon สร้าง Transformer เลียนแบบขึ้นมาได้ จากการนำ Energon ที่สกัดจากแร่เป็นของเหลวแล้ว ไปใส่ในตัวเครื่องจักรที่เขาสร้าง ซึ่งก็เป็นการยืนยันด้วยว่า Energon เองก็ทำปฏิกิริยากับเทคโนโลยีของมนุษย์โลกเช่นกัน นอกจากนี้ในซีรีส์ยังมีการนำเสนอถึง Energon ประเภทต่างๆ นอกจาก Energon สีฟ้าบริสุทธิ์ที่หาได้ทั่วไป ทั้ง Red Energon ที่มอบความเร็วให้กับผู้ใช้ Tox-En Energon พิษที่เป็นอาวุธชีวภาพในช่วงสงคราม และ Energon สังเคราะห์สีเขียวที่ชื่อซินเอ็นที่แรชเชตวิจัยขึ้นมาทำให้เพิ่มศักยภาพในการทำงานให้กับร่างกาย แต่ก็ส่งผลร้ายต่อจิตใจที่ทำให้ไม่มั่นคงเช่นกัน ในจักรวาล live action ของไมเคิลเบย์จะปรากฏแหล่งพลังงาน Energon ตั้งแต่ภาคแรกกับ Energon ที่อัดแน่นอยู่ในลูกบาศก์ The Cube หรือ AllSpark ที่จะคอยปล่อย Energon รูปแบบประกายไฟ ให้กับ Transformer ที่อยู่รอบๆ เป็นแหล่งพลังงานทรงพลังเสมือนพระเจ้าที่เผ่าพันธุ์ Transformer ต้องการ ในบทแรกของภาพยนตร์ภาคแรก ก็เคยมีการตั้งชื่อ The Cube ว่า Energon Cube เช่นกัน ก่อนจะมีการปรับแก้ไขในภายหลัง ในภาพยนตร์ Transformers สอง ก็เล่าถึงเรื่องราวในอดีตที่พามรุ่นแรก และเหล่าผู้ติดตามออกเดินทางไปยังจักรวาลต่างๆ ที่มีดวงอาทิตย์และไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิต เพื่อทำการเก็บเกี่ยว Energon จากการทำลายดวงอาทิตย์ ซึ่ง Transformer ที่ไม่ได้รับ Energon เป็นระยะเวลานาน เข้าสู่กระบวนการเสื่อมสภาพ เหมือนดังที่เจ็ตไฟที่ติดอยู่บนโลกมานานเป็นอยู่ จนต้องเข้าสู่โหมดจำศีลในร่างยานพาหนะ และตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยการใช้ Energon ในสะเก็ด The Cube ที่ปลุกขึ้นมา ซึ่งก็เป็นการมอบ Energon ในการปลุก Transformer ให้กลับมาออนไลน์อีกครั้ง เหมือนที่ทำกับเมกาทรอนใน Transformers สอง และ Sentinel Prime ใน Transformers สาม นอกจากนี้ใน comic เสริมของหนังก็มีการเล่าว่าเหล่าราชวงศ์พรามในอดีตจำเป็นต้องออกเดินทางเพื่อทำลายดวงอาทิตย์ แล้วนำพลังงานมาเติมให้กับอัลสปาร์คที่อยู่บนไซเบอร์ทรอนอยู่เสมอ ซึ่งก็กลายเป็นว่าอัลสปาร์คในจักรวาลหนังก็เป็นเสมือนถ่านก้อนใหญ่ที่มีวันหมดได้เช่นกัน และเมื่อเหล่าพี่น้องพรามได้จบชีวิตตนเองลงบนโลก อัลสปาร์คก็ถูกทิ้งไว้บนไซเบอร์ทรอนให้อยู่ในสภาพที่ไร้พลังงาน ไม่สามารถมอบพลังให้กับผู้ใดได้ จนมีเซนติเนลพรามผู้สืบเชื้อสายคนล่าสุดได้คิดค้นวิทยาการสะพานอวกาศในการวาร์ปดวงอาทิตย์มายังระบบสุริยะของพวกเขาทำให้อัลสปาร์คสามารถมอบ Energon ให้กับทั้งดาวได้อีกครั้ง ผ่านการรับพลังงานจากดวงอาทิตย์ เรื่องราวของ Energon ที่มีบทบาทต่อภาพยนตร์เริ่มห่างหายจากเนื้อหาไปพักใหญ่หลังจบภาพยนตร์ Dark of the Moon มีการเปิดเผยในฉากที่ถูกตัดออกจากภาพยนตร์ Bumblebee ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจะกลายพันธุ์เป็น Transformer ด้วยผลกระทบจาก Energon ในตัวของ Bumblebee และภาพยนตร์ Transformers Rise of the Beasts ที่ดาวดั้งเดิมที่พวก Maximal เคยอยู่ ก็อุดมไปด้วย Energon ก่อนจะถูกยูนิคอร์นทำลายทิ้ง และบนโลกมนุษย์ก็มี Energon กระจัดกระจายอยู่บนหุบเขาในเปรู ซึ่งมันได้ช่วยชุบชีวิตให้กับ Bumblebee ที่ถูกดูด Energon ออกไปให้กลับมาออนไลน์ได้อีกครั้ง กระทั่งภาพยนตร์ล่าสุดอย่าง Transformers วัน ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของ Energon ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในเรื่อง แต่กระนั้นก็ได้รับการตีความถึงแหล่งกำเนิดพลัง Energon ใหม่ ให้แตกต่างจากสื่อที่แล้วมาด้วยเช่นกัน เมื่อ Energon สามารถไหลหลั่งได้ด้วยพลังของ Matrix of Leadership ที่ถือครองโดยผู้เป็นพรามที่สามารถประทาน Energon ให้กับชีวิตบนไซเบอร์ทรอนได้ หนังยังแสดงให้เห็นว่าพลเมืองในเรื่องสามารถขุดหา Energon เพิ่มเติมได้ผ่านทางเหมืองแร่ที่ยังคงมีแร่ Energon ดิบหลงเหลืออยู่ในชั้นใต้ดิน หากแต่เมื่อเซนติเนลทรยศและสังหารเซตาพรามทำให้อำนาจของ Matrix of Leadership สิ้นไป Energon หยุดการไหลหลั่งทำให้ชาวเมืองไออาคอนต้องใช้ชีวิตผ่านการขุดเจาะหาแร่ Energon ที่อยู่ในเหมืองแทน กระทั่งในตอนจบเมื่อโอไลออนแพ็กได้ขึ้นเป็นออปติมัสพรามเขาสามารถใช้อำนาจของ Matrix of Leadership ประทาน Energon ให้กลับมาท่วมท้นดวงดาวได้อีกครั้ง นอกจากนี้ใน Transformers วัน เรายังเห็นตัวละครในเรื่องใช้ก้อน Energon cube ทรงลูกบาศก์ในการกินเป็นอาหาร รวมทั้งยังช่วยเติมพลังงานให้กับอัลฟาไทออนให้กลับมาออนไลน์อีกครั้ง ในบางสื่อการได้ Energon มาอาจได้ไปด้วยวิธีการที่ผิดมนุษยธรรม ผ่านเทคโนโลยีเก็บเกี่ยวพลังงานที่ช็อคเวฟวิจัยขึ้นมาใน comic ของสำนักพิมพ์สกายบาวที่ได้ใช้สิ่งประดิษฐ์ของตนเองทำการดูดสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ในมหาสมุทรเข้ามา แล้วทำการบดขยี้ร่างเนื้อจนแหลกสลายอย่างน่าสยดสยอง เพื่อแปรรูปเลือดเนื้อเหล่านั้น ให้กลายเป็นพลังงาน Energon ให้กับพวกตน ขณะที่เราสามารถพบเห็น Transformer ซื้อจ่าย Energon ดื่มกินในร้านบาร์ของแมคคาดามจากซีรีส์ Transformers Cyberverse และยังเห็นถึงสิ่งมีชีวิตท้องถิ่นบนดาว ที่จำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานจาก Energon ในบางสื่อมันก็ถูกนำเสนอให้กลายเป็นอะไรที่เด็กลงกว่านั้น ในชุดลายของเล่นของ Transformers BotBot ที่เล่าถึง Energon ที่ตกลงในห้างสรรพสินค้ากลายสภาพสินค้าต่างๆในห้างให้กลายร่างเป็น Transformer ไม่ว่าจะผ่านมากี่สื่อหรือกี่ยุคสมัย Energon ก็ยังคงมีบทบาทต่อเรื่องราวของเหล่า Transformer อยู่เสมอ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับผู้ทำผลงานในแต่ละเรื่อง Energon ก็เหมือนกับการขุดเจาะหาพลังงานปิโตรเลียมที่มนุษย์ทำในยุคปัจจุบัน ต่างกันที่ว่า Energon เกิดจากพลังงานของไพมัสขณะที่ปิโตรเลียมได้จากสิ่งมีชีวิตทำให้ Energon มีคุณค่าทางพลังงานและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของ Transformer อย่างมาก เมื่อสงครามปะทุ การผลาญพลังงาน Energon อย่างสิ้นเปลืองจึงเกิดขึ้น และนำไปสู่การขาดแคลนพลังงาน จนต้องเสาะแสวงหา Energon ยังดาวเคราะห์อันห่างไกล มันสามารถเป็นได้ทั้งอาหาร อาวุธกระสุนภายในตัว เงินตรา เลือดเนื้อ และบางครั้งก็เคยเป็นสิ่งมึนเมาที่ทำให้ทัพดีเซปติคอนสลบเหมือดมาแล้ว และก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของ Energon ในโลกของ Transformers ซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีคลิปลงอีกทีเมื่อไหร่ เพราะช่วงนี้ผมจะติดทำงานอย่างอื่นร่วมด้วย แต่ถ้ามีเวลาพอก็อาจจะมีคลิปลงอีกในเร็วๆนี้เช่นกัน สุดท้ายถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ